สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หมอไม่ได้ออกกล้องมานานมากแล้วนะคะ คิดถึงทุกคนมากๆเลย วันนี้วัน Christmas นะคะ แม่หมอกะว่าทีแรกเนี่ยจะตกแต่งโหอย่างดีนะคะปีมีไฟกระพริบจะจัดหนักจัดเต็มเมื่อเช้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ เก้าอี้ที่แม่หมอปีนขึ้นไปค่ะหัก นะคะ ตกลงมาเจ็บนิดหน่อยเจ็บนิดหน่อยแต่ก็คือไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะเอาแค่นี้พอนะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับ FC ทุกๆท่านปีใหม่นะคะทำอะไรต้องระมัดระวังนะคะบางทีอาจจะเป็นเพราะน้ำหนักแม่หมอแหละมันมากเกินไปแล้วก็ช่วงนี้ถ้าเกิดใครเดินไปตามท้องถนนตามชนบทหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยอันนี้ต้องระวังเลยนะคือช่วงนี้ดอกหญ้าทุ่งหญ้าอะไรมันสวยมากแล้วแม่หมอไปเห็นน่ะ ดอกหญ้า นะคะสวยประทับใจ เก็บมาเลยจ้าเก็บมา ตกแต่งฉากนะคะแล้วดอกหญ้ามันปลิวเต็มห้องที่เราถ่ายปรากฏ ไม่สักพักหนึ่งอ่ะ วันสองวันอ่ะ แม่หมอแพ้เขาว่ามันมีตัวไรอ่ะหรือตัวเห็บลมอะไรนี่แหละมันอยู่ตามดอกหญ้าพวกนี้แพ้นะคะอักเสบแดงไปหมดเลยก็เลยต้องกินยาแก้แพ้มันทำให้ง่วงนอนมากๆเลยก็เป็นข้อแก้ตัวสำหรับที่ลงคลิปลัคนาราศีหรืออะไรเนี่ยมันล่าช้าไปต้องขอโทษด้วยนะคะแต่จริงๆคืออยากจะเตือนว่าช่วงนี้ใครไปเที่ยวไหนอะไรก็ต้องระวังนะเพราะแม่หมอเป็นคนแพ้ยากมากแต่ครั้งนี้มันค่อนข้างอักเสบหนักมากเลยนะ ก็เอาละค่ะ Christmas ยังไม่มีอะไรให้เลยนะคะ ก็แม่หมอได้ไพ่มาใหม่นะคะเป็นไพ่แนว พืชพันธุ์ดอกไม้อะดอกไม้นั่นแหละ นะคะ ก็เลยลองเอามาใช้ในวัน Christmas เดี๋ยวแม่หมอจะขึ้นภาพนิ่งให้นะคะสำหรับ เป็นแค่ดอกไม้5ชนิดพอนะคะถ้าทุกใบไม่ไหวนะคะทำคลิปไม่จบแน่นอนนะคะ5ชนิดมีดอกไฮเดรนเยียนะคะดอกกุหลาบขาวดอกคาเมเลียนะคะดอกบัวดอกไอริสนะเดี๋ยวขึ้นภาพนิ่งให้คุณลองอธิษฐานหลับตาอธิษฐานทำสมาธิแล้วคุณชอบดอกไม้แบบไหนนะคะเดี๋ยวซันต้าเดี๋ยวแม่หมอตาต้านะคะ จะมาบอก คำที่จะเป็นของขวัญเป็น guideline ชีวิตของคุณในวัน Christmas นะคะเอาไปใช้กับชีวิตของคุณดูซิว่าคุณจะได้คำคมหรือจะได้คำชี้แนะแนวทางกับชีวิตของคุณแบบไหนนี่คือของขวัญที่แม่หมอจะทำให้ทุกคนได้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขเดี๋ยวไปเลือกไพ่กันแล้วมาฟังคำเฉลยกันค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ดอกไม้ไฮเดรนเยียนะคะซันต้าแม่หมอตาต้าอยากจะส่งข้อความถึงคุณนะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ยเอมมาโกรแมนได้ให้คำคมไว้ว่าก่อนที่คุณจะให้อภัยฝ่ายใดหรือให้อภัยสิ่งใดคุณต้องเข้าใจสิ่งนั้นก่อนดอกไฮเดรนเยียนะคะคน แม้กระทั่งชาติตะวันตกหรือโซนเอเชียก็ตามเนี่ยมักจะรู้จักกันดีเพราะเป็นดอกไม้ที่สวยงามมีหลากหลายสายพันธุ์ มันหมายถึงมิตรภาพนะคะและการให้อภัย การที่ เรานะคะข้อความที่จะส่งให้ถึงคุณเนี่ยก็คือหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเจอสิ่งใดมาในช่วงปีที่ผ่านมาคุณจะทำความผิดใดๆก็ตามหรือมีคนทำผิดกับคุณก็ตามนะคะณวันนี้คุณอาจจะยังจมอยู่กับความเจ็บแค้นจมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับความล้มเหลวที่คุณได้กระทำได้เจอ จงให้อภัย แต่ก่อนที่คุณจะให้อภัยตัวคุณเองก็ตามหรือคนรอบข้างใครก็ตามศัตรูของคุณก็ตามคุณต้องเข้าใจ คุณต้องเริ่มตั้งคำถามว่าถ้าเกิดคุณเป็นเขาคุณจะทำกับ คุณจะทำแบบนั้นเหมือนเขาไหมหรือ ถ้าคุณ ย้อนเวลากลับไปได้ นะคะคุณจะทำพลาดแบบนั้นไหมเพราะอะไรต้องลองถามต้องลองทำความเข้าใจ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเป็นการชำระล้างตัวตนความรู้สึกที่มันจมอยู่กับความทุกข์ความรู้สึกที่มันจม และมันไม่ได้ไปไหนนะคะเพราะฉะนั้น ก่อนที่คุณจะให้อภัยคุณต้องเข้าใจมันก่อนโดยเฉพาะเรื่องของตัวคุณนะคะยิ่งคุณให้อภัยมากเท่าไหร่ยิ่งคุณเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมามากเท่าไหร่ก็ตาม นะคะสิ่งที่มันเป็นขยะหรือสิ่งที่มันไม่จำเป็นสำหรับชีวิตคุณมันก็จะหายไปมันก็เหมือนเมมโทรศัพท์เมมอะไรก็แล้วแต่นะคุณลบมันไอที่มันเป็นข้อมูลขยะออกไปมันก็มีพื้นที่ให้จัดเก็บ อะไรใหม่ๆในปีข้างหน้าถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าวันนี้วินาทีนี้ใครเลือกดอกไฮเดรนเยียคุณจะโกรธใครคุณจะมีปัญหากับใครแม้กระทั่งตัวเอง ลบมันออกไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทำความเข้าใจด้วยว่าแต่ละสาเหตุมันเกิดจากสิ่งใด กาลเวลามันย้อนไม่ได้ แต่ณปัจจุบันณเวลานี้คือสิ่งที่สำคัญเมื่อคุณเข้าใจ และให้อภัยอย่างแท้จริงวันหนึ่งนะคะคุณก็จะได้รับผลตอบแทนเช่นเดียวกันนะคะคนรอบข้าง แม้กระทั่งตัวคุณก็จะต้องให้โอกาสตัวคุณเอง นี่คือข้อความสำหรับคุณ เรียนรู้การให้อภัยแต่สิ่งหนึ่งประการใดต้องเข้าใจสิ่งนั้นก่อน แล้วคุณจะมีความสุขแล้วคุณจะมีพื้นที่ว่างจัดเก็บความสุขความสำเร็จในปีหน้า ขอให้คุณโชคดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ไวท์โรสหรือกุหลาบขาวเนี่ยกุหลาบขาวนะคะตามตำนานของเทพกรีกเนี่ยได้กล่าวไว้ว่า ครั้งหนึ่งเนี่ย เทพอโพรไดนะคะได้ลุกขึ้นจากทะเลนะคะได้เกิดขึ้นจากทะเลแหละแล้วก็มีฟองจากทะเลเนี่ยกลายเป็นกุหลาบขาวกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่นั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกุหลาบขาว ข้อความที่จะส่งให้คุณนะคะหลัง Christmas ณวัน Christmas นะคะแล้วชีวิตดำเนินต่อไปในปีหน้าก็คือว่าชีวิตมันคือการเริ่มต้นใหม่นะ เริ่มต้นใหม่แบบมีสติปัญญาแม่หมอไม่รู้เลยจริงๆสิ่งที่ผ่านมาคุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์อะไรมาบ้างคนเรามัน ไม่จำเป็นที่จะต้องลืมเหตุการณ์ต่างๆเพราะมันคือบทเรียนเพราะมันคือประสบการณ์แต่หลังจากวินาทีนี้อยากให้ถือว่าชีวิตของคุณได้เริ่มต้นใหม่แล้วเอาบทเรียนในช่วงอดีตที่ผ่านมาไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาความเจ็บปวดท้อแท้ผิดหวังเฮ้ย เอามันมาเป็นประสบการณ์เอามันมาเป็นบทเรียนแล้วเริ่มต้นใหม่อย่างรอบคอบมีสติปัญญามีการไต่ตองดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะนั่นคือสัญลักษณ์ของไวโรสคือการเริ่มต้นใหม่หรือกุหลาบขาวนั่นเองสำหรับคนที่เลือกดอกคาเมเลียนะคะไพ่กำลังจะบอกกับคุณว่าเรื่องของโชคชะตามันไม่ใช่เรื่อง เกี่ยวกับดวงดาวอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือสิ่งที่คุณเลือกได้การดูดวงชะตาการดูดวงดาวนะคะแม่หมอเป็นคนศึกษาศาสตร์พวกนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง 80% 90% อยู่ที่คุณกระทำอยู่ที่คุณเลือกคนเราสามารถ ฝืนแก้ไขดวงชะตาได้ถ้าแม่หมอบอกว่าวันนี้คุณจน แล้วคุณนั่งงอมืองอเท้าคุณจนโอ๊ยจิตตกฉันทำอะไรก็ไม่สำเร็จถูกต้องไหมคะแต่ถ้าแม่หมอบอกว่าคุณรวยแต่คุณนั่งรองอมืองอเท้าโอ้รอโชคชะตาให้มันมาถึงว่าถึงความรวย แม่หมอก็คิดว่าคุณไม่มีวันรวยถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะได้คำทำนายแบบใดฟังหูไว้หูฟังเพื่อไม่ให้ประมาทกับชีวิตไม่ให้โลภเกินไปกับชีวิตเพื่อให้ระมัดระวังกับชีวิตแต่เราบางครั้งเราอาจจะไม่สามารถ ควบคุมสิ่งร้ายๆไม่ให้เกิดกับชีวิตเราได้มันเป็นเรื่องธรรมดา ทุกสุขมันต้องมีทุกคนนะคะ แต่ ถ้าเราทำอะไรด้วยความมีสติทำอะไรด้วยความระมัดระวังมันดีกว่าที่เราจะปล่อยไปตามโชคชะตาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคือคุณเลือกคุณสามารถฟังคำพยากรณ์จาก แบบใดศาสตร์ใดก็ได้บนโลกใบนี้ นะคะแต่ ทุกอย่าง คุณกำหนดเองไม่ใช่ใครกำหนด สำหรับคนที่เลือกดอกบัวนะคะ คำคมจาก ฮานนะคะ ไม่รู้แม่หมออ่านถูกหรือเปล่า Tis not Han แล้วกัน No mud no lotus ไม่มีโคลน ก็ไม่มีดอกบัว ดอกบัวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาพุทธที่เห็นได้ชัดเลยนะคะก็เป็นการบูชาการ บัวมีสีเหลาเหมือนการตรัสรู้นะคะก็อยู่แต่รากบัวมันก็ต้องอยู่มันเกิดมาจากโคลนตมเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของคนเราอ่ะมันจะต้องผ่านช่วงทุกข์ทรมานมันจะต้องผ่านช่วงที่มันแบบ เราอาจจะไม่ดีมาก่อนเราอาจจะผิดหวังเราอาจจะ มีทุกข์มาก่อนมันคือโคลนตมแต่บัวมันมีสีเหลากว่าจะพ้นน้ำกว่าจะโผล่ขึ้นจากดินกว่าจะโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำนะคะมันก็ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้น คนที่เลือกดอกบัว ไม่ว่าชีวิตของคุณจะเจอเรื่องราวใดๆคุณไม่จำเป็นจะต้องไปทำตัวให้มันเลวร้ายตามสถานการณ์คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปท้อถอยกับชีวิตเข้าใจว่าทุกคนเวลามีปัญหา มันก็แบบบางครั้งมันสู้ไม่ไหวจริงๆ แต่เชื่อเถอะค่ะ พอเราผ่านระยะเวลาการที่บัวมันเจริญเติบโตสักวันหนึ่งเราต้องโผล่พ้นน้ำสักวันหนึ่งเราจะฝ่าฟันไปจนเราประสบความสำเร็จนะคะท้อได้ท้อก็พัก แต่ถอยไม่ได้ นะคะถอยไม่ได้ ชีวิตมันต้องไปต่อนะคะเราไม่ควรที่จะไปท้อถอยเกิดอารมณ์แบบอยากจะยุติชีวิตเนี่ยแม่หมอก็ไม่เห็นด้วยนะ มัน เป็นธรรมดาของชีวิตเลยล่ะที่เราจะต้อง เจออะไรหลายๆอย่างนะคะแม้กระทั่งแม่หมอเนี่ยดูดวงอะไรถามว่ามันผ่านช่วงทุกช่วงสุขไหมมีมาแน่นอนเป็นคนธรรมดา แล้วมันก็คือรสชาติชีวิตอะร้องไห้บ้างเศร้าบ้างแต่พอทำให้มันสำเร็จแล้วว่าเราจะเริ่มมีความสุขกับมันและเราพอเรามองย้อนกลับมาเราอาจจะหัวเราะ กับสิ่งที่เราเคยเผชิญแล้วเราทุกข์ร้องไห้เสียใจก็ได้เพราะฉะนั้น นะคะ ชีวิตมันต้องเจอมั่งแหละช่วงแย่ช่วงแบบโอ้โห เจ็บหนักแต่ถ้าเกิดคุณผ่านไปแล้วคุณจะมีความสุขกับมันเพราะฉะนั้นณเวลานี้หลังจาก Christmas ไม่ท้อแล้วนะต้องสู้สู้เพื่อให้พ้นน้ำให้ชีวิตมันได้เจอความสำเร็จ จะเป็นจะตายยังไงก็ต้องสู้นะจ๊ะโอเค สำหรับคนที่เลือกไพ่ดอกไอริสนะคะดอกไอริสเนี่ยจะเป็นตัวแทนจากตำนานของเทพีแห่งกรีกนะคะเทพีไอริสเป็นเทพีแห่งการสื่อสารเป็นเทพีสายรุ้งนะคะสายรุ้งเนี่ยเชื่อว่าเป็นการส่งข้อความจากพระเจ้าจากเทพเจ้าสู่โลกมนุษย์นั่นเองนะคะ กำลังจะบอกอะไรกับคุณในทุกๆครั้งที่ชีวิตของคุณเนี่ย มันมืดมน แต่มันจะต้องมีโอกาสเข้ามาในชีวิตเสมอ นะคะข้อความที่กำลังจะส่งกับคุณหลังจาก Christmas นะคะจำไว้ถ้าเกิดคุณไม่มีบทเรียนคุณจะไม่เข้าใจชีวิตถ้าเกิดคุณไม่เคยล้มเหลวคุณจะไม่เข้าใจรสชาติแห่งความสำเร็จถ้าเกิดคุณไม่เคยฝ่าฟันความทุกข์คุณจะไม่มีความสุขกับสิ่งที่คุณได้รับ นะคะคุณจะไม่ได้เห็นความงดงามของชัยชนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจังหวะชีวิตของคุณที่ผ่านมาคุณจะเจอเรื่องราวใดๆที่มันแบบคุณต้องฝ่าฟันคุณต้องเจ็บปวดคุณต้องร้องไห้แต่มันก็จะมีหนทางใหม่ๆมาให้คุณเสมอนั่นคือข้อความ จากวัน Christmas ถึงคุณ นะคะในหลายๆปีหรือจังหวะชีวิตณวินาทีนี้เวลานี้หลายๆคนอ่ะมันอาจจะมีเรื่องราวต่างๆที่มันแบบ กัดกุ้มในใจ เสียใจผิดหวังท้อแท้ แต่ทุกๆวิกฤตจะมีโอกาส มันจะมีหนทางมาให้คุณได้เสมอเพราะฉะนั้น มองหาโอกาสที่มันเกิดขึ้นในยามวิกฤตให้เจอและชีวิตในวันข้างหน้าของคุณจะพบกับความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
Merry Christmas ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคำทำนาย หวังว่าคุณคงจะมีความสุขบ้างนะคะ ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาประสบความสำเร็จ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม เป็นเพื่อนกันไปนานๆนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ